สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สองร้อยสามสิบห้านะครับ อี พี ที่สองสามห้านะครับ มีพระเก่าๆนะครับพี่พระสวยๆนะครับ มานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ พระปางลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเปียกทองคำนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระศิวลีเนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ พระเนื้อดินเก่านะครับพี่ เก่าไม่ทราบที่นะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับพระวัดปากน้ำนะครับพี่ เนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับพี่ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ สมเด็จเก่าเนื้อผงนะครับพี่ เก่าไม่ทราบที่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับพระอุปคุตหล่อโบราณนะครับ ถือดอกบัวนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลเนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ พระเนื้อผงเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับพระเนื้อดินนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านดำนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ หลวงพ่อชูชกนะครับพี่ หลวงปู่ชูชกนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ พระเปิมลำพูนนะครับ เนื้อดินนะครับพี่เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เนื้อเก่าๆพุนๆนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ พระท่ามะปางเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วนะครับ หลังยันนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับ หลังจานยันนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันมันเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสวยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระนารายณ์ทรงปืนนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ เป็นพระกุนะครับ หลังลายผ้านะครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่ ก็ครบทั้งยี่สิบแปดรายการแล้วนะครับ ดูและชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ